วันนี้จะมาดูยาม ตกฟาก กราฟชีวิต ของ ราศีมีนนะครับปีเสือนี้จะมีโชคอย่างไรนะครับ เรามาดูช่องวาสนานะครับวาสนาตกวาสนานะครับปีนี้ดีนะครับ ครูบาอาจารย์เทพเทวดาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับช่วยเหลือดีนะครับ มาดูการงาน การงานก็ตกวาสนานะครับ อืมเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ เทพเทวดา ดีนะครับ เรามาต่อไปดูโชค ลาภลาภ โชคลาภ โชคลาภอ่าลาภมาจากอะไรตามไปดูอ๋อดวงมีโชคมีลาภดีนะครับ ดวงมีโชคมีลาภดี ต่อไปพระ อ้าวต่อไปวินาศดิ วินาศตกอะไรตามไปดูดิวินาศ ตกมิตรมิตรสหายญาติพี่น้อง ไม่ค่อยดี อันนี้เป็น ยามตกฟากกราฟชีวิตของ ราศีมีนปีเสือนะครับขอบคุณนะครับ